Really nothing that made me cry, falling into your ocean eyes. I'm scared. And now I'm falling on quite this high, falling into your ocean eyes, your ocean eyes.
ปีโป้เป็นเด็กที่อายุน้อย แต่ความสามารถแบบโอ้โห เยอะมาก คือตัวเขาเองอ่ะครูก็คิดว่าเขาค่อนข้างรู้ตัวเองนะ แล้วเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าวัยของเขาด้วย เขาก็มีความชัดเจนในงานของเขา เขาจะวิ่งเข้าชนอ่ะเวลาเขาชอบอะไรเขาพุ่งใส่เลย
The word I heard before. You couldn't speak out loud again.
น้องปีโป้เนี่ยเราเรียกอาจารย์โป้เนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นการแซวที่โอเวอร์เกินเรื่องไปนะฮะผมคิดว่าก็ฉายานี้ค่อนข้างเหมาะสมกับน้องนะแล้วน้องก็ของเขาเยอะความมั่นใจความคิดอะไรของเขาอ่ะมันก็เป็นผู้ใหญ่เกินตัวใช่ไหมครับจริงๆน้องมันเด็กมากเนาะแล้วทำได้ขนาดเนี้ยก็คือเก่งมาก
นี่สภาพมือหนูเมื่อวานใช่ไหมแบบตรงนี้ก็คือบวมแบบพองหมดเลยจ้า
คำถามว่ารักนั้นคืออะไรที่ใครเขาบอกฉันมานั้นมันจริงไหม
โป้นี่ทุกๆครั้งเวลาเราเจอกันทุกอาทิตย์ใช่ไหมครับไม่ได้กังวลเลยอ่ะแค่จะมาดูซิว่าลูกพี่เขาจะเอาอะไรมาให้ฟังแค่นั้นเองนะฮะชิวๆเลยคนนี้
Heard that was sacrifice.
โอ้โห
I heard to make you alive. Well, I don't know what that is. Someone please tell me. บอกฉันมานั้นมันจริงไหม Oh, we in love, someone cares. We want happiness for ourselves.
เพลงนี้ดีว่ะ
ฉันตั้งคำถามว่ารัก
เพลงนี้ดีเลย
เหมือนกับเพลงของเขาอ่ะมันอยู่ในตัวของเขาอ่ะเขามีอะไรในตัวเยอะมากที่แบบสามารถจะหยิบออกมาอ่ะเนี่ยเสิร์ฟได้เลยทันทีขอแค่บอกเพราะว่าเอ้ยเนี่ยฉันมีอยู่แล้วมีอยู่หลายลิ้นชักในตัวพอเราบอกเขาไปหรือช่วยปรับแก้อะไรนิดๆหน่อยๆคือแบบว่างานปีโป้นี่อลังเวอร์
น้องเขาแบบชัดอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าขั้นตอนอะไรก็มันเป็นไปตามทางของมันอยู่แล้วเนาะเหมือนวางแผนมาอย่างถูกต้องตั้งแต่เนื้อทำนองคอนเซปต์แล้วก็การอัดเสียงเลยอย่างเงี้ยเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างที่ตัวน้องต้องการอ่ะแล้วเราก็ฟังมาตั้งแต่แรกก็รู้สึกแบบนั้นนะครับออกมาอย่างที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็เผลอๆมันกว่าที่คิดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เกรียงไกรใช้ได้นะเราว่าก็เกรียงไกรอยู่
เนาะ
ผมเห็นบางอย่างก็คือว่าเคยบอกกับน้องไปนิดนึงครับว่าอายุยังไม่เยอะอะครับแล้วเราแบบว่าเก่งขนาดเนี้ยความน่ากลัวก็คือว่าเราอาจจะดื้อหรือว่าอาจจะไม่ฟังคนอื่นแต่ว่าสิ่งที่โป้เป็นอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นน้องเขาฟังคนอื่นยังมีความเป็นตัวของตัวเองด้วยซึ่งมันอยู่ในระดับที่พอดีครับเพราะฉะนั้นคือน้องรู้จัก balance ที่ดีในการทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วในอายุขนาดเนี้ยซึ่งถือว่าเป็น สิ่งที่ดีมากเลยครับ
ทุกการคิดทุกการกระทำของปีโป้อะครูเชื่อว่ามันมีความเป็น artist ในตัว แล้วครูก็เชื่อว่าวันข้างหน้าอีก10 ปีข้างหน้าปีโป้จะแบบว่าชัดอะมีความชัดเจนในตัวเอง แล้วก็คงจะค้นหาตัวเองเป็นมีอะไรทำให้เราแบบเซอร์ไพรส์เขาได้อีกเรื่อยๆ
หนูก็คิดว่าด้านดนตรีของหนูในด้านอนาคตหนูก็คงทำมันไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าเป็นสิ่งเดียวที่ทำแล้วแบบทำได้แล้วก็มีความสุขกับมันมาเรื่อยๆอ่ะถึงแม้มันอาจจะเครียดบ้างแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่อยู่กับเรามาตลอดอยู่แล้วคงทำเพลงของตัวเองมีโอกาสก็อยากได้รับโอกาสได้ขึ้นแสดงโชว์อะไรอย่างเงี้ยชีวิตนี้ก็ขอแค่นี้เลยค่ะ
My 14th birthday, I want you to come along. It's my 14th, 14th. It's my 14th birthday, I don't wanna be alone. Just wanna dance all day, play get my friends in my phone. It's my 14th birthday, I want you to come along. It's my 14th, 14th.